OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลยครับสำหรับตัวละครอเล็กชิโนหรือท่านพ่อที่ทางตัวเกม Genshin Impact เนี่ยได้ทำการปล่อยตัวอย่างเรื่องราวบางส่วนของเธอออกมาให้เราได้รับชม ในรูปแบบของแอนิเมชันสั้น ซึ่งหากดูจากยอดวิวในปัจจุบันของวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เนี่ยก็ปาเข้าไป สอง ล้านกว่าวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัยนะ ซึ่งผมก็คาดว่าตัวละครตัวนี้ครับก็น่าจะทำรายได้ในส่วนของตู้กาชาไม่น้อยเช่นเดียวกันอย่างแน่นอนครับ โดยจากแอนิเมชันสั้นดังกล่าวนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับสงสัยในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ lore หรือเนื้อเรื่องหลักของอเล็กคิโนของเรานะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ย Channel Sketcho จึงจะมาลองวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆในแอนิเมชันสั้นของอเล็กคิโนในแบบฉบับของ Sketcho ละกันนะครับ โดยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในนั้นตามความคิดเห็นของผมเนี่ยก็จะถูกแบ่งเอาไว้เป็นข้อๆนะครับ แล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรบ้าง จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่าเนี่ยก็เชิญเพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกบ้านแสนอบอุ่น ถ้าหากพูดถึงตัวตนของอเล็กคิโนแล้วล่ะก็ สิ่งที่จะต้องพูดถึงเลยนั้นก็คือบ้านแสนอบอุ่น บ้านแสนอบอุ่นครับเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ซึ่งอยู่ในการดูแลของสเนนายาประเทศที่ปกครองโดยราชินีแห่งน้ำแข็งซาริซาโดยถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าครับ แต่ถ้าได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟาทุยและสเนนายาแล้วล่ะก็ เราสามารถรับรู้เอาไว้ได้เลยครับว่าบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ภายใต้ชื่อเรียกว่าบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้านั้นครับแท้ที่จริงแล้วสถานที่แห่งนี้ไม่ได้รับเลี้ยงเด็กกำพร้าธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่เด็กๆทุกคนที่ถูกเลี้ยงดูในที่แห่งนี้นั้นเนี่ยทุกๆคนเนี่ยจะได้ฝึกฝน skill ต่างๆในด้านการทหาร ไม่ว่าจะเป็น skill การต่อสู้ หรือจะเป็น skill การเป็นสายลับครับ และเมื่อเด็กๆที่บ้านแสนอบอุ่นเติบโตขึ้นแล้วนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะถูกส่งไปตามสถานที่ต่างๆ ทั่วทั้งเทรวอร์ดเพื่อทำงานให้กับฟาทุยครับตามแต่ภารกิจที่พวกเขาจะได้รับ โดยผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในสถานที่แห่งนี้ก็คืออเล็กคิโนหรือเดอะไนฟ์หนึ่งในผู้บริหารทั้ง สิบเอ็ด ของฟาทุยนั่นเอง โดยเด็กกำพร้าที่ถูกพามายังบ้านแสนอบอุ่นนั้นครับไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นเด็กภายในประเทศสเนตนายาเท่านั้น แต่ในบ้านแสนอบอุ่นนั้นเนี่ยก็ยังมีเด็กกำพร้าจากประเทศอื่นๆอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยวิธีการรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของบ้านแสนอบอุ่นนั้นเนี่ยผมก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันนะครับว่าพวกเขาใช้วิธีการแบบไหนในการรับเลี้ยง แต่จากการคาดเดานั้นก็น่าจะประมาณว่า ในตอนที่เหล่าทหารฟาทุยเนี่ยไปทำภารกิจแล้วอาจเจอเด็กๆที่เป็นเด็กกำพร้า เมื่อเป็นดังนั้นพวกเขาก็น่าจะพาเด็กๆเหล่านั้นครับเข้ามายังบ้านแสนอบอุ่น เพื่อรับเลี้ยงเอาไว้นั่นเอง หรือไม่ก็อาจจะเป็นวิธีอื่นๆครับตามที่พวกเราจะนึกกันออกนะ โดยเด็กๆทุกๆคนที่เข้ามายังบ้านแสนอบอุ่นเนี่ยครับพวกเขาจะถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ และได้รับนามสกุลใหม่ โดยนามสกุลที่ได้รับมานั้นจะแตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงครับ โดยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะได้รับนามสกุลว่าสเนชเชวิตแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยครับจะได้รับนามสกุลว่า สเนเชฟนาซึ่งเอาจริงๆแล้วสำเนียงที่มันควรออกเสียงนะครับมันควรเป็นสำเนียงเสียงของรัสเซียนะครับแต่ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับใครที่อยากได้คำศัพท์ตรงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากได้การออกเสียงที่มันตรงไวยากรณ์แล้วมันเป๊ะๆเนี่ยก็สามารถไป search ได้ใน Google Translate เลยนะแต่ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ครับ โดยจากข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ครับบ้านแสนอบอุ่นในปัจจุบันถูกปกครองโดยเปรูแอร์อาเลคิโนคนปัจจุบันนั่นเองครับซึ่งชื่อของเปรูแอร์นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเอาจริงๆแล้วทางตัวเกมเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะให้อ่านออกเสียงแบบไหนเพราะถ้าเกิดอ่านออกเสียงเป็นแบบฝรั่งเศสนะครับมันก็จะอ่านว่าเปรูแอร์แต่ถ้าเกิดเอาคำศัพท์คำเดียวนี้ครับไปออกเสียงในฉบับของภาษาละตินเนี่ยมันก็จะออกเสียงว่าเปรูเอเร่ที่มีความหมายว่าพินาศนะครับดังนั้นตรงนี้ครับผมขอละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเรียกว่าเปรูเอเร่หรือเปรูแอร์เนี่ยก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับแต่โปรดรู้ไว้ว่ามันเป็นตัวละครตัวเดียวกันแค่นั้นก็น่าจะโอเคแล้วเนาะโอเคครับถ้าเกิดเข้าใจแล้วก็ไปต่อครับสาเหตุที่ตัวของเปรูแอร์เนี่ยครับสามารถกลายมาเป็นอาเลคิโนคนปัจจุบันได้ก็เนื่องจากตัวของเธอนั้นสามารถที่จะเอาชนะอาเลคิโนคนก่อนอย่างครูคาเบน่าได้ซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วหลายๆคนก็อาจคิดว่าเปรูแอร์หรืออาเลคิโนคนปัจจุบันเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเลยสังหารอาเลคิโนคนเก่าทิ้งไปเพื่อที่จะขึ้นไปชิงตำแหน่งนี้แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับโดยการปกครองของครูคาเบน่าเนี่ยมันก็เลวร้ายแตกต่างจากหน้าตาของเธออย่างมากจากตัวอย่างในแอนิเมชันสั้นของอาเลคิโนนั้นเนี่ยจะมีการบอกเป็นนัยๆนะครับว่าการปกครองของคูคาเบน่านั้นเป็นการเฟ้นหาเหล่าเด็กๆที่มีความสามารถโดยเธอจะคัดเลือกเด็กๆที่แข็งแกร่งและปั้นให้กลายเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดครับดังนั้นมันจึงเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่เหล่าพี่น้องในบ้านแสนอบอุ่นนั้นเนี่ยต้องมาต่อสู้กันเองเพื่อคัดกรองว่าใครแข็งแกร่งที่สุดโดยใครที่แพ้ก็จะต้องเสียชีวิตลงนั่นเองครับไม่เพียงเท่านั้นครับการแจกจ่ายภารกิจที่ตัวของครูคาเบน่ามอบให้เด็กๆนั้นเนี่ยเด็กๆไม่มีสิทธิ์เลือกครับไม่ว่ามันจะเป็นภารกิจแบบใดก็ตามพวกเด็กๆมีเพียงตัวเลือกเดียวเท่านั้นก็คือทำมันให้สำเร็จซึ่งถ้าทำไม่สำเร็จแล้วแล้วก็ครูคาเบน่าก็จะมีบทลงโทษที่แสนเจ็บปวดมอบให้เป็นการตอบแทนไม่หมดเพียงเท่านั้นครับในสายตาของครูคาเบน่าเธอยังมองว่าเหล่าเด็กๆนั้นเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่เอาไว้ใช้งานเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นเรื่องราวของฟรีมิเนตครับตัวของฟรีมิเนตในตอนเด็กนั้นเขาเป็นชาวฟอนเทนที่เกิดในฟลูปซินเดรแต่เนื่องจากเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขามันเลยทำให้ฟรีมิเนตเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าพ่อแท้ๆของตนเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวสิ่งที่เขาจำได้เกี่ยวกับพ่อก็คือพ่อนั้นทิ้งหนี้ก้อนโตเอาไว้ทำให้แม่ของฟรีมิเนตต้องทำงานอย่างหนักในทุกๆวันเพื่อใช้หนี้แต่แล้ววันหนึ่งครับด้วยแรงของผู้หญิงคนเดียวที่ออกทำงานหาเงินเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะชดใช้หนี้ได้ทั้งหมดบ้านของพวกเขานั้นถูกยึดโดยเหล่าเจ้าหนี้ผู้แสนเลวร้ายไม่หมดเพียงเท่านั้นครับไอเหล่าเจ้าหนี้ผู้ไม่รู้จักพอเหล่านั้นก็อยากจะได้ตัวของฟรีมิเนตที่เป็นเด็กนำเด็กเหล่านี้ไปขายครับดังนั้นเพื่อปกป้องลูกชายแม่ของฟรีมิเนตจึงได้พาฟรีมิเนตไปมอบให้กับบ้านแสนอบอุ่นสถานที่ที่เหล่าเจ้าหนี้เนี่ยไม่สามารถจะแตะต้องได้ครับและเธอก็ออกไปรับชะตากรรมคนเดียวซึ่งชะตากรรมที่เธอได้รับนั้นก็แสนโหดร้ายเกินจินตนาการครับซึ่งในตอนนั้นครับตัวของครูคาเบน่ายังเป็นอเลคิโนและเป็นคนดูแลบ้านแสนอบอุ่นอยู่ครับมันจึงทำให้เธอเนี่ยทราบเรื่องราวทั้งหมดแต่สิ่งที่เธอทำกับฟรีมิเนตนั้นมันก็กลายเป็นว่าเธอไม่ได้บอกความจริงให้ฟรีมิเนตได้รับรู้ครับเธอกลับบอกว่าแม่ของฟรีมิเนตเนี่ยนำเอาฟรีมิเนตมาทิ้งเอาไว้อย่างที่แห่งนี้เพื่อเป็นการใช้หนี้ซึ่งหลังจากที่ตัวของคูคาเบน่าถูกกำจัดลงไป และแทนที่ด้วยตัวของเปรูแอร์บ้านแสนอบอุ่นนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือครับในตอนแรกนั้นด้วยชื่อเสียงความสามารถของเปรูแอร์ที่เป็นคนเด็ดขาดและจัดการอะไรได้รวดเร็วไร้ที่ติแถมเธอยังเป็นคนจัดการกับคูคาบิน่าลงได้เนี่ยมันจึงทำให้เราเด็กๆในบ้านครับต่างพากันหวาดกลัวผู้ปกครองคนใหม่ของพวกเขาพวกเขานั้นคิดว่าผู้ปกครองคนใหม่นี้จะกลายเป็นความเลวร้ายยิ่งกว่าเก่าแต่ก็อย่างที่บอกครับมันไม่ใช่แบบนั้นในตอนที่ตัวของเปรูแอร์กลายมาเป็นอเลคิโนบ้านแสนอบอุ่นแห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่เรียกว่าบ้านได้จริงๆครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยกลายเป็นที่พักพิงของเด็กๆที่ไร้ที่ไปอย่างแท้จริงไม่เพียงเท่านั้นครับวิธีการทำภารกิจให้สำเร็จเนี่ยเด็กๆสามารถเลือกได้เองตามใจชอบครับถึงจะล้มเหลวมันก็ไม่เป็นไรพวกเขาจะไม่ได้รับบทลงโทษที่แสนเจ็บปวดเหมือนแต่ก่อนประกอบกับตัวของเปรูแอร์นะครับยังเป็นคนที่ใส่ใจลูกๆหรือเด็กในการปกครองของเธออย่างมากไม่ว่าจะเป็นใครหรืออะไรก็ตามครับที่เกินความสามารถของลูกๆเธอเธอจะลงมือด้วยตัวเองตัวอย่างก็เช่นเรื่องราวของฟิมิเนตฟิมิเนตนั้นได้มารับรู้เรื่องราวความจริงของแม่ก็เนื่องจากความช่วยเหลือของเปรูแอร์ครับไม่หมดเพียงเท่านั้นครับจาก trailer ตัวละครล่าสุดของเปรูแอร์หรืออเลคิโนคนปัจจุบันเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเธอปฏิบัติกับเหล่าลูกๆเท่าเทียมกันทุกๆคนซึ่งเมื่อไรก็ตามที่ลูกๆของเธอเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเธอก็จะเป็นคนลงมือด้วยตัวเองครับ เรื่องที่สองพลังของเปรูแอร์อเลคิโนคนปัจจุบันจากตัวอย่างในแอนิเมชันสั้นครับมันจะมีฉากต่อสู้กันของเปรูแอร์และคูคาบีน่าครับซึ่งในช่วงแรกนั้นเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าคูคาบีน่าได้เปรียบเปรูแอร์อย่างมากเปรูแอร์นั้นแทบจะสู้ไม่ได้เลยครับแต่แล้วหลังจากที่มือของเปรูแอร์ได้มีรอยอักขระเส้นยาวๆปรากฏขึ้นบวกกับแขนของเธอเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นสีดำครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพลังของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจนสามารถที่จะต่อกรกับคูคาบีน่าได้อย่างสบายๆซึ่งพลังงานที่เธอใช้ออกมานั้นในตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรกันแน่แต่เบาะแสที่สามารถพอจะสืบค้นหาได้นั้นก็คือในช่วงต้นคลิปที่ตัวของเปรูแอร์ได้ไปฝังสัตว์เลี้ยงของเธออยู่นั่นเองครับดูเหมือนว่ามือของเธอเนี่ยจะมีอาการกลายเป็นสีดำอยู่เหมือนกันครับซึ่งถ้าหากอ้างอิงจากบทพูดของคูคาบีน่าในตอนนั้นแล้วแล้วก็สิ่งที่ตัวของเปรูแอร์เป็นอยู่ก็คือคำสาปนั่นเองครับแต่คำสาปที่ว่าเนี่ยมันคือคำสาปอะไรเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับอบิสเพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวแนวคำสาปเหล่านี้ครับมันก็จะต้องมีอบิสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่เสมอครับประกอบกับที่ผ่านๆมานั้นเนี่ยทางตัวเกมก็ยังได้มีการพยายามใส่เนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการวิวัฒนาการเข้ามาอย่างมากมายครับไม่ว่าจะเป็นตัวของจาคอบที่ได้ชิ้นส่วนบางอย่างของพลังงานอบิสเข้าไปจนทำให้เขาวิวัฒนาการกลายเป็นเลกเตอร์และมีอายุยืนยาวไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มได้สำเร็จสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับมันอาจจึงทำให้เราเนี่ยพอที่จะคาดเดาได้นะครับว่าไอ้คำสาปที่ว่านั้นเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการวิวัฒนาการหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับซึ่งมันก็มีเบาะแสอีกหนึ่งเบาะแสที่เสริมเกี่ยวกับทฤษฎีหรือข้อสังเกตเมื่อสักครู่นะครับซึ่งไอ้เบาะแสเนี่ยครับหากเราย้อนกลับไปดูช่วงต้นของแอนิเมชันสั้นในช่วงการเล่านิทานที่เปรียบเปยเด็กๆให้กลายเป็นกระต่ายนะครับเราจะเห็นว่ามันมีกระต่ายตัวหนึ่งที่ดูค่อนข้างจะแปลกประหลาดจากกระต่ายตัวอื่นอยู่พอสมควรครับกระต่ายตัวนั้นเนี่ยแต่งตัวเหมือนกับหมอยังไงชอบกลแล้วภาพหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดเข้ามาหากระต่ายที่ใส่เสื้อสีดำตรงนี้มันเลยเกิดเป็นทฤษฎีขึ้นมาครับว่าบางทีเนี่ยไอ้เจ้ากระต่ายหมอคนนั้นเนี่ยอาจทำการทดลองอะไรบางอย่างกับกระต่ายชุดดำซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเปรูแอร์หรือเปล่ามันเลยทำให้เปรูแอร์นะครับกลายสภาพเป็นเหมือนดังปัจจุบัน นั่นก็คือตัวเธอเนี่ยครับมีคำสาปติดตัวอยู่นั่นเองบางทีมันอาจจะเป็นการทดลองของไอ้เจ้าหมอนั่นก็เป็นไปได้ครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากทีเดียว เรื่องที่สามปมในใจของเปรูแอร์เรื่องที่สามนี้แน่นอนครับว่าเรื่องปมในใจของเปรูแอร์หรืออเลคิโนคนปัจจุบันนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเหล่าเพื่อนๆของเธอที่เติบโตขึ้นมาด้วยกันในบ้านแสนอบอุ่นอย่างไม่ต้องสงสัยครับตัวของเปรูแอร์นั้นโดยพื้นฐานนิสัยของเธอแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่อ่อนโยนและใจดีครับสังเกตเห็นได้จากตอนที่เธอนั้นขุดหลุมฝังสัตว์เลี้ยงของเธอประกอบกับการที่เธอนั้นพยายามจัดการกับคูคาบิน่าเพื่อล้มล้างระบอบการปกครองของบ้านแสนอบอุ่นแบบเก่าลงไปซึ่งไอ้เจ้าระบอบการปกครองแบบเก่านี้นั่นเองครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญของเรื่องราวของเปรูแอร์ประกอบกับภาพ art ประจำ patch ครับในภาพเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นเด็กหญิงสาวคนหนึ่งครับซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของเปรูแอร์ในวัยเด็กแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนของเธอเนี่ยน่าจะถูกตัวของเปรูแอร์เนี่ยสังหารลงไปนะครับซึ่งผมคิดว่าเธอก็ไม่น่าจะตั้งใจนะแต่มันน่าจะเป็นกฎหรือระบบบางอย่างที่ตัวของคูคาบิน่าเนี่ยบัญญัติขึ้นแล้วก็ตั้งขึ้นมานะครับจึงทำให้พี่น้องเนี่ยต้องมาตีกันเองโดยสาเหตุที่ใน patch เนี่ยครับมีภาพ art ของหญิงสาวคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะแต่น้องมีชื่อนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจำชื่อได้ก็พิมพ์มาไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่มีชื่อแต่ผมจำไม่ได้ครับต้องขออภัยด้วยนะโดยสาเหตุที่ผมคิดว่าทางตัวเกมเนี่ยครับใส่ภาพ art ของน้องคนนี้เข้ามาเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้รู้เรื่องราวปมประเด็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ครับหรือไม่บางทีเนี่ยถ้าเกิดจะให้ peak ๆเลยก็คือเราอาจจะได้เห็นวิญญาณของน้องคนนี้ก็เป็นไปได้ครับแต่เป็นวิญญาณในรูปแบบความทรงจำตอนเด็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาจากผมนะและที่จะไม่พูดไม่ได้เลยครับเกี่ยวกับปมประเด็นของตัวเปรูแอร์หรืออาริคิโนคนปัจจุบันก็คือเรื่องต้นกำเนิดที่แท้จริงของตัวเธอเองครับต้องบอกเลยครับว่าในตอนนี้เนี่ยเปรูแอร์ต้นกำเนิดเป็นปริศนาอย่างมากครับในเนื้อหาของแอนิเมชันสั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเธอนะครับบอกเพียงแค่ว่าเธอเนี่ยเป็นเพียงเด็กกำพร้าแต่เราก็น่าจะพอเดากันได้นะครับว่าเธอน่าจะเป็นชาวฟอนเทนเพราะเธอก็เป็นคนพูดเองผ่านเนื้อเรื่องหลักนะครับว่าเธอเป็นชาวฟอนเทนครับซึ่งถ้าหากวิเคราะห์เพิ่มเติมต่อไปแล้วแล้วก็สาเหตุที่เธอไล่จัดการกับเหล่าคนชั่วทันทีที่เธอทราบเรื่องนั้นเนี่ยมันก็อาจเป็นการที่ตัวเกมเนี่ยบอกกับเราทางอ้อมหรือเปล่าครับว่าในอดีตตัวของเปรูแอร์หรืออเลคิโนคนปัจจุบันอาจมีปมในใจบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้คนพวกชั่วช้าเหล่านี้ครับก็อาจเป็นไปได้นะเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูดีๆแล้วแล้วก็หลายๆตัวละครที่อยู่ในฟอนเทนนะครับล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวดราม่าและส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับการขายมนุษย์ครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวของไลสลีย์ครับไลสลีย์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการขายมนุษย์อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเกิดจะพูดเรื่องของเด็กกำพร้าพ่อแม่เนี่ยในเนื้อเรื่องของฟอนเทนครับก็เล่นปมประเด็นเรื่องนี้อยู่เยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นตัวของนาเวียที่สูญเสียคุณแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็ต้องมาสูญเสียคุณพ่อไปอีกและหลายตัวละครครับมีปมประเด็นเรื่องครอบครัวเหล่านี้เนี่ยเสริมแต่งเข้ามาในฟอนเทนเยอะพอสมควรเลยดังนั้นครับตัวของอเลคิโนเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครที่มีเรื่องราวปมประเด็นเหล่านี้เนี่ยอยู่ในตัวเช่นเดียวกันครับก็เดี๋ยวต้องไปรอดูกันต่อไปนะครับเรื่องที่สี่ไทม์ไลน์ของเหล่าผู้บริหารเรื่องนี้ครับมันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับอเลคิโนเท่าไหร่นะครับแต่มันเป็นที่สนใจแล้วก็ค่อนข้างเป็นประเด็นสำหรับเพื่อนๆพอสมควรครับเนื่องจากในตอนรับช่วงตำแหน่งการกลายเป็นผู้บริหารของเปรูแอร์ในตอนนั้นนะครับผู้บริหารในฟาทุยมันมากันไม่ครบครับจึงมีหลายๆคนสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วไทม์ไลน์ช่วงเวลารับตำแหน่งเนี่ยมันช่วงไหนกันแน่ โดยถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์แล้วแล้วก็ผมว่ามันเพิ่งเกิดได้ไม่นานสักเท่าไหร่ครับไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ ปีก่อน เนื่องจากตัวของฟรีมิเนตนั้นเนี่ยเคยเจอกับผู้บริหารคนก่อนครับอีกทั้งฟรีมิเนตยังมีการพูดเปรียบเปยความแตกต่างระหว่างบ้านแสนอบอุ่นแบบเก่าและบ้านแสนอบอุ่นแบบใหม่ครับและก็ดูเหมือนว่าตัวของฟรีมิเนตเองเนี่ยก็น่าจะเคยถูกลงโทษในระบบการปกครองแบบเก่าด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นครับถึงแม้ว่าตัวของคูคาบีน่าจะจากไปและตำแหน่งมันยังคงว่างอยู่ณช่วงเวลานั้นเป็นไปได้ครับมันน่าจะมีคนที่รักษาการแทนหรือก็คือเป็นคนดูแลบ้านแสนอบอุ่นแทนก่อนชั่วคราวนะครับแต่ผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะนานสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฟรีมิเนตก็อยู่ในตอนนั้นด้วยตลอดดังนั้นมันจึงเท่ากับว่าเรื่องราวทั้งหมดหรือไทม์ไลน์ที่เราเห็นในตอนที่ตัวของเปลูแอร์เข้าไปรับตำแหน่งอาเลคิโน่นะครับผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ ปีอย่างแน่นอนนะดังนั้นในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหล่าผู้บริหารก็น่าจะอยู่กันเกือบครบองค์ประชุมแล้วแหละครับส่วนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจะมีการผลัดเปลี่ยนตำแหน่งกันบ้างหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยผมว่าต้องรอตัวเกมเขาเปิดข้อมูลกันอีกทีนะครับแต่ตัวตนที่น่าจะเข้ามาในท้ายที่สุดเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นชายครับหรืออันดับที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะตัวของทาทักเลียของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอายุเยอะถึงขนาด สามสิบ ขนาดนั้นนะนะผมว่าก็น่าจะอยู่ในช่วงของ range อายุ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ ต้นๆประมาณนี้นะส่วนตัวละครตัวอื่นอย่างโคลัมบีน่าเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเธอเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ตรงนี้เนี่ยต้องรอเนื้อหาเปิดเพิ่มเติมโอเคครับและนี่ก็เป็น สี่ เรื่องที่เราควรรู้เกี่ยวกับตัวของอาเลคิโนก่อนที่เนื้อเรื่องจริงจะอัปเดตเข้ามานั่นเองครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับและถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ